สุขความเจริญ
นี่วาฬพ่อที่เดินอยู่อันนั้นเป็นวาฬแม่นู่นวาฬลูกนู่นอยู่นู่น3ตัวนี่คือหินสามวาฬ
ขี่มอไซค์มาเลยนี่
ครับผมโอ้โหขออนุญาตครับโอ้โหอย่างแคบผมก้มเดินอยู่นะครับไม่กล้ายืนจริงๆ
ตอนนี้เวลา 04:45
สวัสดีครับนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนครับ
นครพนมครับ
นครพนมตอนนี้ 5:30แล้วเดี๋ยวออกเดินทางครับผม
คนที่ลงทะเบียนไว้เข้ามาไม่ทันเราอะได้เข้า
แล้วเกิดมา4คนแล้วมันเข้าได้แค่3คนทำไงปตท.ท่าตูม กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะเดินทางไปที่นครพนม และบึงกาฬนะครับ สำหรับจุดมุ่งหมายแรกนะครับที่เราจะไปคือวัดภูมโนรมย์ที่มุกดาหารนะครับเราใช้เส้นทางไปทางยโสธรผ่านเลิงนกทาแล้วก็วิ่งเข้าสู่แถวสวรรณเขตมุกดาหารนะครับรวมระยะทาง253 กิโลครับผม สำหรับวัดภูมโนรมย์นะครับก็จะเป็นที่ขึ้นชื่อในเรื่องพญานาคที่ตัวใหญ่ๆงานปั้นสวยๆนะครับที่คนอยากไปดูกันมากมายครับผมก็ไม่เคยเห็นครับเลยได้เฮียจักรกับครูต่ายนำพาไปครับผม
เดี๋ยววิดีโอ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับวัดอะไร
อะไรนะอะไรลม
นิสัย มีสุดเขตแดนสยาม เขาบอกที่จังหวัดมุกดาหารน้องๆนี่เขาบอกฝั่งนั้นเป็นฝั่งลาวป่ะตรงนู้นลาวป่ะฝั่งไหนลาว ฝั่งแม่น้ำใช่ป่ะข้ามไปใช่ไหม นี่มาที่วัดภูมโนรม นะเดินขึ้นไป เมื่อยก็เมื่อย
นี่เรามาอันนี้ทำอะไร
ดูฤาษี
ไปเดินขึ้นไปไหว้พระใหญ่ ก็ใช่ไงก็บอกแกแล้วว่าต้องถอดรองเท้า
กำลังจะขึ้นไปไหว้พระใหญ่ครับ
112
พระราชวังแวร์ซายให้ต้องมีศรัทธาอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องมีแรงด้วย โอ้เห็นแสงแล้วที่ปลายอุโมงค์ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงบนยอดเขา เหนื่อย เฮ้ยพญานาค พญานาค
เหมือนสวนสนุกเลยเนาะ
อยากไปเล่นไหมล่ะ
ไม่ใช่มันเหมือนแบบดู
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันครับ
วัดภูมโนรมค่ะ
ครับ
อยู่บนยอดเลย
โอ้เสียดฟ้า
อนุโมทนาบุญนะครับนางสาว
เราจะไปหาพญานาคครับ ทางเดินก็จะประมาณนี้นะฮะ มีผูกแดงๆ ก็ไม่ทราบคืออะไรเอาสายสิญจน์น่าจะสายสิญจน์ พญานาคถึงแล้ว ไอ้แมว
แมว เมียวเมียวเมียว
ตอนนี้เราจะมาลอดท้องพญานาคกันนะครับช่องที่หนึ่ง เพื่อสะเดาะเคราะห์เพื่อโชคชะตารอด พญานาคเดิน เฮ้ยมุมนี้สวยแนนแป๊บนึงครับกำลังจะเดินลอดช่องที่สองไฟพาน
มีแต่โชคมีแต่ลาภ ความสุขความเจริญ ความสุขความเจริญ
แวะแพลบ ได้มุมสวยอ่ะต่อ
ช่องที่สี่เพื่อความโชคดีมั่งมีปลอดภัย
สาธุ ทางเดินออกจะยากนิดหนึ่งนะฮะ ต้องมีสติในการเดินนะครับ
Okay.
ทางเดินที่สุขสร้างมาเพื่อให้ฝึกสติ สำหรับผู้เดิน
สุขกาย
โอ้มุมนี้ มาแล้ว โอ้สวยจัง
เงินเนืองนองทองไหล
ไหล แสดงว่าเราเดินได้เวลาแวะกินข้าวเช้ากันร้านลาบในตำนาน มีลาบเป็ดด้วย สำหรับจุดมุ่งหมายต่อไปนะครับพวกเรากำลังจะไปที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับซึ่งอยู่ในจังหวัดนครพนมครับ พวกเราใช้เส้นทางเลาะริมโขงเอาครับผ่านอำเภอบางไทรน้อยนะครับ ขึ้นไปที่ พระธาตุพนมครับรวมระยะทางทั้งหมด54กิโลครับผม จอดรถเรียบร้อยพระธาตุพนมมีอะไรครับเรามาถึงพระธาตุพนมเราต้องหานมกินวันนี้ ตอนเช้านี่หนาว ตอนนี้เที่ยงกลางแดดก็ร้อนคือกันนี่พระธาตุพนม ข้างในเป็นไงคนเยอะไหม
คนก็เยอะนิดนึงค่ะ
พระธาตุพนม ได้ยินมาแต่เด็ก
แต่ว่าอากาศ
ตอนเช้าหนาวนี่ร้อนเฉย
ตอนนี้กับร้อน
ทำบุญ ลองดู มีวัตถุบูชาอะไร ว้า
นี่เรากำลังถือดอกไม้วนรอบพระธาตุดูพระธาตุ ถึงแดดจะร้อนแต่ใจเราก็เย็นใช่ไหม คำไหว้พระธาตุ
นี่ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่พักแล้วชื่อว่าที่พักโขงอะไรอิงโขงฝั่งเราอยู่ฝั่งนู้นน่ะหลังต้นไม้นู่น และช่วงนี้นะครับเฮียจักรเขาจะชวนไปดูสะพานมิตรภาพแห่งที่3นะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่ข้ามจากฝั่งไทยไปฝั่งลาวนะครับ แต่ระหว่างทางไปก็หลงทางซึ่งจะเข้าไปสะพานที่จะข้ามไปฝั่งลาวซึ่งตอนนี้ด่านปิดอยู่นะครับ แล้วเราก็ไปจอดมั่วซั่วมากจนเข้าไปถึงจนเจ้าหน้าที่เขาออกมาถามว่ามาได้ยังไงมาจากทางไหนจนต้องเลี้ยวกลับออกมานะครับ เกือบโดนจับละ ตอนนี้เราจะข้ามไปฝั่งลาวแล้วก็หาวิธีการข้ามไปอยู่ เพื่อไปกินเบียร์ลาว แล้วก็กลับ
ดูบรรยากาศ
แต่เมื่อกี้เกือบโดนจับแล้ว
เราจะลอยน้ำไปปุ๊บแล้วก็ไปเกาะ
บอก เมื่อกี้เกือบโดนจับแล้วเกือบไม่ได้กลับไปนอนโรงแรม
ดูสะพาน ตอนนี้เราอยู่นครพนม ดู พญานาคพญาศรีสัตมาคราช
ยังก็อยู่เวียดนามอ่ะ ฝั่งนั้นเป็นเวียดนามเปล่าครับภูเขาสวยงั้น ลาว สวย
A few moments later.
สวัสดีเช้าวันที่2ของการเดินทางนะครับสำหรับวันนี้พวกเราจะไปที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ คือตอนแรกเราจะไปที่ถ้ำนาคาแต่ด้วยเนื่องจากการจองคิวเราจองไม่ทันนะต้องไปวัดเอาที่ดาบหน้าเอาครับ แต่สิ่งที่เราจะไปชัวร์คือภูลังกานะครับ ไปดูแล้วก็ไปหินสามวาฬแล้วก็ที่ต่างๆที่เราพอจอดแวะได้ครับ สำหรับระยะทางจากที่พักเรานะครับไปถึงที่ภูลังกา มีระยะทางทั้งหมด108กิโลนะครับโดยเราจะวิ่งเลาะริมโขงเช่นเดิมครับผม แวะกินข้าวฮะ เป็นไงเส้นทางเมื่อกี้100 โลเจอปั๊ม
ใช้ปั๊มสองปั๊ม
นี่ซูชิ ปูอัดถึงกับหิว
นี่ ผาใจขาด ถ้ำหลวงปู่วัง ถ้ำนาคา น้ำตกตาดวิมานทิพย์นี่
สำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่อยากมาเที่ยวแนะนำครับให้จองผ่านแอปมาให้ได้คิวก่อนนะครับจะได้ไม่เสียเที่ยวครับ เรามาแวะอาหารข้างทาง หิว หาที่นั่งเด้อส้มตำไก่ย่างเด้ออันนี้ตอนนี้อยู่แถวไหนครับตอนนี้
ครับผม
อ๋อบึงกาฬอีกไกลไหมครับ
ประมาณ28กิโลครับผม
อ๋อครับ หินสามวาฬ ที่
หินสามวาฬตรงไปอีกข้างหน้าครับผม
อ๋อครับ นี่ครับจุดลงทะเบียนนะครับจุดคัดกรอง เราจะขึ้นรถคันนี้ครับ เราจะขึ้นคันนี้ขึ้นไปเป็นการเหมานะครับอยู่ที่ประมาณคันละ500 บาทครับนี่ทางขึ้นน่าจะค่อนข้างยากเดี๋ยวไว้ถ่ายให้ดูครับนี่พอเราก็มาลงทะเบียนกันตรงนี้นี่ค่าบริการขึ้นรถนะครับครับนี่เรากำลังขึ้นรถไปแล้วนะครับ เป็นไงทางชันไหมครับ
ชัน
เป็นไงเงี้ยถ้ามาทางนี้ เอามอไซค์ถ้าขึ้นนี้มาไหมฮะเฮ้ยนี่ดินอยู่ดินแข็งอยู่เป็นหินจะเป็นประมาณนี้แตกลายงูเดินไปที่หินสามวาฬ นี่วานพ่อครับขึ้นได้ไม่เกิน50 คน นี่วานแม่ จุยอย่ามี นี่วานพ่อที่เดินอยู่อันนั้นเป็นวานแม่นะครับนู่นวานลูกตัวนู้นอยู่นู่น ตัวน้อยนะ3 ตัวนี่คือหินสามวาฬ นี่วิว โอ้ยิ่งใหญ่อยู่อลังการ ที่นี่คือหินสามวาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับ
สามวานอันนี้วานพ่อที่ยืนอยู่
นี่ ไหนวานแม่ครับ
วานแม่แล้วอันนู้นวานลูก
วานลูกแล้ววานลุงฮะ
วานลุงอยู่อีกนู่นหาไม่เจอ
บอก อ๋อ นะครับมาดูวิวกันนะครับ วิไม่กล้าเดินไปไกลไกลเด้อ นี่อลังการอยู่
วานแม่ นี่วานแม่ ไป
วานแม่
เราต้องเข้ามาในอุโมงค์ก่อนไปวานแม่มีต้นไม้ ไม่ใช่ยานแม่นะคะวานแม่
วานแม่ นี่วานลูกอยู่นี่
Okay.
นี่วานลูกเดินไม่ได้
นี่วานลูก นี่วานลูก
วานแม่ทางเดินน้อยหน่อยเด้อซ้ายมือ
วานพ่อที่เราไปเดินกันแล้ว
อย่าถ่ายตัวนี้ด้วยอย่าถ่ายตอนประกอบด้วย
โฆษณารีเจนซี่
มาบนนี้นี่เองเดี๋ยวไปดูหินช้างไหน
อ๋อตรงนี้ไหมที่ว่ารีเจนซี่มันมายืนอยู่ข้างล่างกันไหมหน้าผาหน่อยไหมพี่แนน
นี่หินช้าง นี่หินช้างนะครับขอความเป็นมาของหินช้างนี่หน่อยครับ
คือแต่ก่อนนะมันมีช้างตัวหนึ่งคือช้างแบบสมัยน่าจะเป็นพันปีมาแล้ว แล้วแบบเหมือนแบบยืนไงคอยดูแล
มันถูกสาปให้กลายเป็นหิน
อ๋อ อะไรซีซัวใช่ไหม
ที่ดูแลสมบัติไม่ได้ใช่ไหมพี่แนนมันจะเป็น 7 7 7
เอาละครับต่อไปก็จุดชมวิว
นั่นเห็นไหม
สร้างรอยบ่อไปดูจุดชมวิวต่อไป โอ้มีหินงูปะ นี่หิน
นี่พี่ด้าหัวงูนี่
ทางเดินระวังเท้านิดนึง
นอกมันก็เป็นตัวแบบ
นี่เห็นบ่อเดียว นี่บ่อเดียว
บอแมนพุ่นไปยืนอยู่พุ่น
อ๋อหินนี่
พบไอ้นี่งูใหม่นี่ เนี่ยเงี้ยเป็นงูใหม่กำลังขดอยู่ นี่ แล้วแมลง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับนี่คือทางขึ้นใช่ไหมครับโอ้ แถวบ้านเล็กชาเลนจ์ หินลายงูลายงูสาธุสาธุหินลายงูอีกแล้วนี่ ข้างบนเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนู้นจะเดินไปถึงหรือเปล่าแค่คิดก็ไม่อยากคิดแล้ว ป้าน้ายังเดินกันได้เขาว่ากันว่ามันชันมาก ที่นี่ทั้งหมดกี่ชั้นครับ
เขาบอกว่า10 ชั้น
อันนี้ชั้นอะไร
ขึ้นชั้น2
สอง โคตรชัน ชันและสูงอันนี้เพิ่งขึ้นมาชั้น2เขาบอกมี10ชั้นลองดูลองดูสุดท้าย มนุษย์เราก็ต้องมีทางเลือก จะไปทางไหนดีทางไหนก็ชันคือกันทางนี้แล้วกันไป go go go
คือฉันต้องมาไม่ที่หิ้วหมวกกันน็อกใส่รองเท้ากาดเนี่ย
ถึงไหนแล้วแดนวานอนแล้วใช่ไหม นี่คืองูที่แข็งตัว ชั้นไหนล่ะ
ชั้น4จะขึ้นชั้น5
คือทางเดินขึ้นชั้น5ชั้น5นี่มี คล้ายๆเกล็ดงู นี่ สวยๆนี่สถาปัตยกรรมอ่ะเดินดูโอ้มันเป็นลายงู อันนี้ยังไม่ใช่นะที่มา
ชั้น6ละ
<laughs> ไป ถ้ำพญานาคเรากำลังจะเดินนี่อยู่แค่ชั้น6นะครับมันมี10ชั้นซึ่งชั้น7ขึ้นไป คือบันไดมันเสียวบันไดไม้แล้วมันดูแบบนี่นักท่องเที่ยวยังมีขึ้นมาสุดยอด ไปทางไหนครับ
ทางนี้
จริงเหรอ <laughs> อนุญาตนะครับ เชี่ยน่ากลัว <laughs> ถ่ายแต่พื้น โอ้ย
มือถือหมวกไหมล่ะถ่าย
ไม่
เอาไม่มาด้วยกันเหรอคะ
เสียว เดี๋ยวปิดกล้องก่อน ไม่กล้าบอกเลยครับ ผมกลัวมาก แต่ก็ต้องเท้ามันแคบอ่ะไม่กล้าเลยนี่ย่อตัวเดินนะเนี่ย อย่างแคบ ไม่ได้
ขี่มอไซค์มาเลยนี่
ครับผม
โอ้โห
ขออนุญาตครับ
เชิญครับเชิญครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รองเท้ามันเดินยากนิดนึงขอโทษนะครับขอโทษครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ โอเคไปเลย แคบอะทริปนี้ บอกเลย ซ้ายย่างหนอ ขวาย่าง ขวาย่างขวาย่างซ้ายย่าง ซ้ายย่าง โอ้โหอย่างแคบ อย่างแคบ เสียว ต้องกั้นหายใจเลยนะนี่ ผมก้มเดินอยู่นะครับไม่กล้ายืนจริงๆนี่ กลัวจริง มันแคบอะ มันแคบแล้วติด หน้าผาเลยอะเฮ้ยน่ากลัว
แต่มันมีแต่ป่านะข้างบนนะ
โอ้ครับ
ทางเดินไปกับป่านะอะไรขึ้นไปนะครับ
ขอบคุณครับ นายยังไม่กลัว
กลัวไหมก็กลัว
ลงมาจากชั้น6แล้วนี่มันเจอปากงูเลยตอนนี้ทุกอย่างมันแหลมๆคล้ายๆงูเยอะทางลงโอ้ชั้น5ทางเดินไม้อีกแล้ว แต่มันกว้างกว่าเมื่อกี้ปะ แนนดูดิ กว้างตรงไหนวะ เขาบอกว่าอะไรนะมาด้วยบุญใช่ไหมมาด้วยบุญ <laughs> อยากลงข้างล่างแล้วครับ <laughs> พูดเลย ตอนนี้ ไม่ได้เป็นเรื่องความเหนื่อยแล้วอะ ครับ
วาลิเยนทุกขะ เจติ
เราจะเดินกันต่อไป นี่ อย่างงาม แต่ก็อย่างเสียว ไปต่อ ไฮไลท์ของที่นี่คือตรงนี้แหละครับทางเดินไม้ รอบภู ซึ่ง อย่างแคบ <laughs> กลัว อ๋อ เป็นไงครับนา
เขาบอกให้มาทางนี้ทางลงอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
พระ เจอพระบอกอีกทีเนี่ย สองคนนั้นก็กำลังเดินมา
เดินกลับมาแล้ว
หาทางลงไม่เจอเหมือนกัน
อ๋อ งั้นก็
ไม่ตอนแรกอ่ะหนูอ่ะเดินไปอีกฝั่งนึงแล้วสักพักหนึ่งเขาบอกว่าให้ย้อนกลับมา
เขาบอกนี่แหละทางลงอ่ะ
เอา เดินลงหาทางลงไม่เจอเหรอ งั้นไปพร้อมกันก็ได้ครับ เชิญเลยครับเชิญกันเลยครับ
เขาบอกว่าให้เดินกลับทางเดิมนี่แหละ
อ๋อครับ ผมก็หาทางลงทางนี้
หลวงปู่ย้ายหนู
และสุดท้ายพวกเราก็ลงมาได้นะครับขออภัยนะครับเนื่องจากกล้องเสียนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปเที่ยวบ้านลุงโฮในวันถัดมาแล้วก็เดินทางกลับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey ครับขอบคุณที่กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ